ขอแนะนำไลออน ประพันธ์ ว่องไว นายกสโมสรไลออนส์ บางขุนเทียน กรุงเทพ ประจำปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไลออนประพันธ์เข้าร่วมเป็นสมาชิกไลออนส์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสังกัดสโมสรไลออนส์เทียนทะเล กรุงเทพ และต่อมาได้โอนย้ายมาสังกัดสโมสรไลออนส์ บางขุนเทียน กรุงเทพ ในปีบริหารนี้ท่านได้รับความไว้วางใจจากมวลสมาชิก ให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรไลออนส์ บางขุนเทียน กรุงเทพ ในปีบริหารที่ สามสิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากบทบาทในองค์กรแล้ว ไลออนประพันธ์ยังเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ด้านกฎหมาย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่ชุมชนและสังคม
รวมถึงเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรด้านศาสนาและวัฒนธรรม อาทิ นิติกรเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านพลอยชมพู เลขานุการมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังเคยดำรงตำแหน่งนายกเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ด้วยประสบการณ์ ความทุ่มเท และจิตอาสา เราขอร่วมแสดงความยินดี และขอเป็นกำลังใจให้การบริหารงานในปีนี้ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงและยั่งยืน ไลออนประพันธ์ ว่องไว นายกสโมสรไลออนส์ บางขุนเทียน กรุงเทพ ประจำปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า